กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรคำนวณเองนะคะ ก็ให้เข้าอยู่เนาะ69 นะคะ ถ้าเป็นบ้านแอดมินนะคะ จะเป็น 69 เนาะ มี 69 นะคะ 2713 นะคะ เม็ดเดียวของเราก็เข้าเต็มๆนะคะ 13 เนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมงวดนี้กันนะคะ รับรองงวดนี้นะคะ ระวังแตกบนล่างกันนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 5 กับ 4 นะจ๊ะ ส่วนชุดวินนะคะ ชุดวินก็จะมี 5 9 4 3 7 1 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ เด่น 5 ก็จะมี 5 3 5 4 5 7 5 9 นะคะ ถ้ามี 59 ก็จะมี 56 นะคะ ส่วนเด่น 4 นะคะ ก็จะมี 40 43 45 47 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันของเราก็จะมี 49 นะคะ 49 ก็ต้องมี 46 นะพี่น้องจ๋า 49 46 นะคะ ก็จะเป็น 84 นะคะ 71 นะคะ จะเป็น 97 50 นะคะ แล้วก็จะเป็น 67 นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 44 นะ 66 77 นะคะ 11 99 นะคะ ระวังเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 59 56 นะคะ 45 53 48 84 นะคะ 97 78 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า